นนกุลเขินได้ถ่ายแบบคู่แอฟ เผยแพลนวาเลนไทน์ล็อกคิวไว้แล้ว นนกุลแจงถ่ายแบบคู่แอฟหลังมีดราม่า เผยแพลนวาเลนไทน์ล็อกคิวไว้แล้ว หลังจากควงกันไปถ่ายแบบนิตยสารดังสำหรับแอฟทักษอรกับหวานใจหนุ่มรุ่นน้องนนกุลชานนท์ที่แต่ละซีนสุดหวาน แต่ก็ไม่วายมีดราม่ากับชุดของแอฟที่มีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่า ยอมแต่งโป๊แล้วหรอ ซึ่งงานนี้ก็มีแฟนๆเข้ามาปกป้องกันเพียบ ล่าสุดนนกุลได้ออกมาแจงถึงเบื้องหลังการถ่ายแบบดังกล่าวว่า นิตยสารแพรวจะวางขาย 9 กุมภาพันธ์นี้ เห็นว่าเปิดจองไปแล้วผลตอบรับดี ดีใจมากๆ นี่เป็นครั้งแรกของผมเลย ที่เป็นถ่ายแฟชั่นแนวๆนี้ รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันที่ได้ถ่ายคู่กับพี่เขา เป็นครั้งแรกก็ยังเก้ๆกังๆ พอเป็นชุดแฟชั่นเราไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่ แต่พอถ่ายไปก็สนุกดี ถามถึงบรรยากาศทางนิตยสารก็มีกล้องเบื้องหลังนะครับ ไม่แน่ใจว่าเขามี footage อะไรอีกหรือเปล่า ตอนที่เราถ่ายมัน feel good หรือน่ารักกุ๊กกิ๊กไหม แน่นอนรู้สึกดีอยู่แล้ว แต่สุดท้ายมันก็เป็นการทำงาน เราก็ต้องเอางานเป็นหลัก ถามว่าเขินไหมก็มีเขินบ้าง เพราะว่าบางช็อตใกล้กับพี่เขา พี่แอฟสวยไหม สวยมาก วาเลนไทน์ที่จะถึงนี้เป็นวันวาเลนไทน์แรกใช่ไหมของคู่เรา จะพูดแบบนั้นก็ได้ ก็ตื่นเต้นอยู่เหมือนกัน ถามว่ามีแผนอะไรไหม ไม่น่าจะเอิกกระเริกหรอก น่าจะทานข้าวธรรมดา แต่ก่อนหน้านี้เราเป็นตำนานวาเลนไทน์มาตลอด อ๋อปารองเท้าแตะใช่ไหม ปีนี้ไม่ต้องปาแล้วก็ทำตัวไม่ถูก ผมก็ไม่รู้จะโดนเอาคืนไหม ปามาเลยแล้วก็ส่งมอบความรักกลับไปให้เขา โจทย์วาเลนไทน์ปีนี้ของเรายากไหม ผมว่าไม่มีปัญหาเลย ตัวพี่เขาเป็นคนง่ายๆอยู่แล้วกับเรื่องอาหาร ก็เลยรู้สึกว่าอาจจะไปในที่ที่ส่วนตัวหน่อย หรือยังไงต้องดูอีกที เพราะต้องปรึกษากับพี่เขาก่อน แต่ก็ล็อกคิวไว้แล้วก็ตรงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจาก entertaintini.com ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ